สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันค่ะ พ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ
คุณฤทธิ์ขาสวัสดีค่ะ
ครับ
เราจะไปไหนกันคะ
พาคุณตาไปหาหมอครับ
คุณพ่อไปหาหมอค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ เรามาในชุดสีม่วงค่ะวันนี้ค่ะ ทีมสีม่วงค่ะ พาคุณพ่อไปหาหมอค่ะ FC ค่ะ ก็เป็นเวลาที่คุมพันได้มาทักทาย FC ค่ะ อยู่บนรถค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ นี่ค่ะ คุณพ่อคุมพันนั่งอยู่เนี่ย นั่งหน้าเทอเลอร์อยู่เนี่ยค่ะ ฮึบนั่นแหละค่ะ <laughs> อันนี้คุมพันกับคุณสำริดตุลากัน ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้แดดจ้าเลยค่ะ ก็ภาวนาอยากให้ฝนตก เพราะว่าข้าวคุมพันตายแล้วค่ะ น้ำฝนไม่ตกน้ำแห้ง วันนี้สาธุขอให้ฝนตกเด้อ ข้าวจะตายหมดแล้วค่ะ ยังไม่ได้สูบน้ำใส่ข้าวเลยค่ะ FC ค่ะ ทำนาก็ยุ่งยากลำบากหลายเรื่องเหมือนกัน ต้องดูแลน้ำดูแลอะไรต่างๆ ถ้าน้ำว่าฝนไม่ตกก็ต้องไปสูบน้ำค่ะ ต้องไปหาเครื่องสูบน้ำ สูบน้ำจากสระ จากบ่อขึ้นไปใส่นาค่ะ หญ้าก็เกิดขึ้นเต็มเลยค่ะ หญ้าในนาข้าวค่ะ เนี่ยปัญหาอีกตามมาก็คือหญ้า เป็นวัชพืชที่เราต้องกำจัดออกค่ะ ต้องไปถอนออก วันนั้นก็ไปถอนออกได้ เยอะพอสมควรแมลงหวี่แมลงวัน มากัดมา ทำความรำคาญก็หนีขึ้นมาจาก แปลงนาข้าวเลยค่ะ FC ค่ะ ต้องหา ร่มใหญ่ๆไปกลาง ต้องหาร่มไปกลาง แล้วก็ถอน แล้วก็ จัดการแมลงหวี่ ก็คือ น่าจะทายาหม่องค่ะ แล้วก็ทากอยอ เขาไม่น่าจะมาใกล้ ใช่ไหมคุณฤทธิ์
ครับ
คุณฤทธิ์บอกว่าครับประสานว่า ก็เป็นเวลาที่เราได้มาคุยกันได้มาทักทายนะคะ ก็ ขอบพระคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ไม่ว่า FC จะทำงานใดอาชีพใด ขอให้เป็นอาชีพสุจริตก็ถือว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะพี่น้อง อยู่บนรถก็จะโยกเยกโยกเยกอยู่นี่เลยค่ะ วันนี้หมอนัดเที่ยงค่ะ เราออกจากบ้านประมาณ5 โมง 5 โมงตรงค่ะ ออกจากบ้าน เฝ้าอีลุกอีลุยคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง เฝ้าวสันจากอันใดเป็นอันใดแล้วค่ะ ภาระหน้าที่หลายอย่าง ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ พบกับโกมพันได้ในคลิปหน้านะคะ พ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ
ปุริศขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ